เผยนาทีแม่ดีเจแมนพัฒนพลร่ำไห้หลังศาลตัดสินคดีรู้ลูกชายไม่ได้ประกันตัว ตะโกนผ่านลูกกรงบอกทันทีด้วยความเป็นห่วงวันที่ เก้า พฤษภาคม หกสิบหก นายอมรกุศลทนายความดีเจแมนและใบเตยเปิดเผยว่า ศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยชั่วคราวจำเลยทั้งหกคน ขั้นตอนหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะนำตัวจำเลยไปคุมตัวยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และทัณฑสถานหญิงกลางต่อไป ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ศาลอาญามีรายงานว่านายชาญวิทย์ทวีสินหรือลุกส์ น้องชายและผู้จัดการของใบเตยได้เตรียมยื่นเงินสด ห้า ล้านบาทพร้อมยื่นคำร้องขอติดกำไล อี เอ็ม เพื่อขอประกันตัวขณะที่นางพิมแขกุญชรณอยุธยานักแสดงรุ่นใหญ่และเป็นแม่ของดีเจแมน เบื้องต้นจะมีการยื่นคำร้องขอประกันตัวโดยใช้เงินสด หนึ่งแสน บาทพร้อมกับยื่นคำร้องขอติดกำไล อี เอ็ม เช่นเดียวกันโดยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะนำตัวจำเลยไปคุมตัวยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และทัณฑสถานหญิงกลางขณะที่ล่าสุดมีรายงานว่าพิมแขกุญชรณอยุธยา คุณแม่ของดีเจแมนได้ปล่อยโฮหลังจากศาลตัดสินคดีพร้อมตะโกนผ่านลูกกรงบอกลูกชายว่า พระคุ้มครองนะลูกนะ